สิอ่านให้เราฟังก่อน เอ่อ มีอยู่สามอันท่านเงิน ท่านเงินบ้านนาพร้อมครอบครัว กับท่านเตียงทอง Channel พร้อมครอบครัว ลงท้าย สุดแล้วก็ของเจ้าเพิ่นว่าท่านนางทองพร้อมด้วยคู่ฮัก
ไผบัดนี้ติ
สบายดีแล้วว่ากล่องนะ สบายดีแล้ว
เออพร้อมด้วยคู่ฮัก
ไอ้กูหักเจ้าบาดนี้
เพิ่นคือฮู้ <laughs> ท่านนางทองพร้อมด้วยคู่ฮัก พี่น้องเอ้ยหลานอยากฮาก
ให้มันบวดบวดแล้วก็ให้มัน
บ่แม่นอยากฮากหรอกฮากแล้ว
มันอยากดิ
ไปเอาอันนี้บ่ลี ซอยค่ายาแม่พี่น้องค่าหืดค่ายา
ขอบใจ
อ่าโดย
ก็บอกขอบใจหลายๆช่วยแต่
เออ
เออบ่ไปก็บ่ไป
ยาแม่แต่ละปีแต่ละมื้อ
เอาเฮ็ดเฮ็ดได้ได้ซะ
กินยาตลอดแม่ก็ได้
ซอยค่าหืดค่ายานี่
ก็บ่ได้ไกลอ่ะบ่ได้
เจ้าออกหน้าอยู่บ่
เออเปล่า
ออกอยู่เช้า
เออ
ออกอยู่เออโอเคเอาไปให้สถานนี่
เนี่ย
ไปเราไปตลาดตะลี
มาเห็น
ได้อยู่ใช่เดี๋ยวนี้
ช่วงให้ครัวให้ห้างให้มีเอายาเงินมาช่วยลูกแม่ก็กินแต่ยา
โดย
โตถึงนอนละมือเป็นเดือนยังบ่พอ
มาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีและสวัสดี อ่ายาม บ่ายๆเด้
อันนี้ก็พ่อล้อคนนั้นก็พอกินบ่กับ
อพี่น้องเด้อ เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะโดยเอาพี่น้องเอ้ยมาเจอกันอยู่ห้านน้องบิวลี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะยามบรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่ายของวันที่ยี่สิบห้า อ่ากุมภาพันธ์เนาะพี่น้องเนาะโดยเอาก่อนที่ออกเดินทางกับบิวลี่ แวะมาซื้อข้าวซื้อของ ออกไป คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอาไปฝากไปต้อนอ่าพี่น้องเขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเด้อ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเปิดคลิปมากับพ่อพระเข้าบัดนี้สบายดี
สบายดี กินข้าวเด้อ
อืม มีหยังอันนี้
ปูปลา นางเข้มห่อสุก
หนังเค็มพี่น้องมันยังจะดำแท้นี่
ห่อสุก
บ่บ่เป็นตาอยากแท้ เลย พี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำก็น้ำเสพเด้อ
เลย
อ่ะสบายดี
สบายดีพ่อตู้เลย
โอ้ออกสายแท้มันนี่เนาะ
ออกช่วยแล้วมาแต่บุญเด็กคืนนี่ เพื่อจะได้นอน <laughs> อ่า ออกไปแล้วผัดลืมนมหมอยุริ
อ้าว
ลืมนมน้องยุริเพิ่น
ขึ้นไปอีกบ่ขึ้นมา
บ่ได้คืนแล้ว การนมสิเบิดก็มา ไปฮอดลงย่างได้ ทำไปซื้อไข่ลูกมากินแล้วก็มานะคืนนี้ก็ได้ <laughs>
ไปพ่อที่จมูก
ไปพอได้ว่าไป ไปรถติดรถติดแท้ติดว่า อืม
แล้วพอว่าคันนว่ามันหายจากอยู่ดีมีน้ำพุ่นเนาะปราบลานนะ
อืม คำนำบ่ให้พ่อให้อยู่อยู่มันมันเล็กน้อยไปเลย
แข่งหมอกแข่งลม
ไปกันยะ
ไม่เอาไว้แล้วไหวดีว่านี่ได้ยังไงวะบ่เคยเอามันเชื่อ
<laughs> บ่อยู่แล้วแต่ละใหญ่ชำนังบิวพู้
เออใหญ่
บิวบ่ได้ไปบ่จากคืนนี่
บ่แล้ว
อื
หลักไปป้าเพิ่น
ม
บ่ให้ไป
อืม
บ่หันนั่นก็โตในปานนี้มันห่างมันหยังอยู่
เสียงไว้
<coughs> เป็นหยังอ่ะนะเป็นหยังอ่ะนะเฮ้ย
เจ็บปาก
บิวเอ้ย
กินข้าวเป็นคนทำชุดเลยชุดดีนะให้อ่ะ
บิว
ปากเพิ่น
กำลังเล่นโทรศัพท์
มีไว้แนวที่ถามนะ
เอามาแม่มันใช้ครีมคามหน่อยจะใช้
อืมไปละ
เออมามึงดูฮะ
เตรียมผักมาให้มะนาว
มาแน่เพิ่นเล่นก่อนบ่เป็นหยังเพิ่นเล่นก่อน
เอาออกว่า
<laughs>
แล้วออกไปสั้นโดดเห็นน้องมันหายแล้วแล้ว
เอ้ย
ท่าที่เลยเอา
อืม
มันจะออกรถ คุณบุกรถ
<laughs>
อืมเอาปัดที่ด้วยหรือกูโจ้สักแดกด้วยแล้ว
ต้องอ้อยเพิ่นก่อนบ่
อืมอยู่เอา
อ๋อเพิ่นได้ได้อ้อย
เป็นพิธีรีตองก่อน
ใส่กีฬาค่ะค่ะ
อ้อยบัดนี้บ่ได้กับบัดหน้าอ้อยอีกเอาไปมามันมันหาย่างไป
มาเบิ่งดูคลิปนะ
เอาเบิ่งดูมาเบิ่งดู มันเป็นจั่งใด
พอถึงใจยกโทรศัพท์ให้เลยแล้ว เลยแล้ว
อ่า
ว่าอย่างนั้นเลย ตักกระดึงว่าโหพี่เก็ตกันแล้ว
เอาเบิ่งดูหาไม่ยังอาหาร อืม
พี่เก็ตคนแล้ว
เป็นจั่งใดเฮ้ยเป็นจั่งใดน่ะปากคอเจ้าน่ะเป็นจั่งใด เบิ่งหาเบิ่งหา
เอาดิวเลยื
อ ม
สบายดีกันสบายดีเอาดีกันลูกื
อ ม
สบายดีกัน
แล้วแหละแล้วแหละแล้วแหละ
เนี่ยเฮ้ยเราได้นั่นน่ะ เขาขายอย่างนี้นี่
เราไปขายตลาดแรงนะฮะพูด
แม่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 เอาใจ
อ่า
เอาใจ
สาวตาดไปแหละ อืม
จะนอนมันเอาใจบ่หรือว่า
นี่
จะบ่เอาใจ
นอนนะจ้าลูกกินนมไป
อืม
นมนอนไป
เอาโยมไปกินน้ำ
เสียงอ่ะนะไปกินนมนอนไป ยาดอก
นอนนอนนอน
กินนมนอนไป
นอนบ่
เอ่ออันนี้อันนี้เพิ่นจ่ายเงินแล้วบ่
ได้แล้วจ่ายแล้ว
ได้แล้ว
จ่ายเรียบร้อยแล้วเนาะอืม
ที่บุรันมาเพิ่นจ่ายไว้ท่า
อืม โดยโดย
เจ้านี่คนสหรัฐผมมาเอา
อืม
บ่ได้ขายใกล้ได้ครีมเรา
มาแต่สหรัฐพู้น
อ่า ไปเจ้า
เอาจองชุดทาง
เอาสองชุด
เฮ้ย
แล้วมาเพิ่นเดือนปลายแล้ว
เออเอาเอาไข่ให้ได้วิวเพลงหนึ่งกับมาม่าก็ได้มาม่า
มาม่ารถไหนก็ได้ก่อน
เอารสรสรสส้มก็ได้รสส้มแผงหนึ่งกับปลากระป๋องสองแพ็คอ่า
ก่อนไม่ใช่นมให้ก่อน
เป็นจั่งใดเพิ่นกินนมอันนี้บ่เพิ่นกิน เป็นจั่งใดลูกล่ะ
นี่
จุจ้ากันจุจ้าสบายดีชบเป็นหยังชบเป็นหยังน่ะเป็นหยังชบน่ะ
คือจ่านะ คือจ่านะ
อันนี้เป็นหยังอันนี้
ขั้น
ฮะอ
ยามเข่านะไม่ได้ถึกตุ่มมันนะวะ
ืมฮึ บ่
ฮะนางที่กับเจ้าน้ำถุงใหญ่นะไม่ได้ให้
บ่ใช่ฮอดเพิ่นนะนี่อ่ะไอ้เพิ่นบ่
ไม่ใช่แล้วกลางเว้นเราจักเงียวจักขี่เลย
เออ
ใช่แต่เวลานอน
ใช่แต่ตอนนอนติ
อืมข้าลุก
อืม
กลางเว้นไม่ได้ใส่ไปตั้งเงียวกับจักเลยถ้าเห็นช้าเออคิด
เวลาเหี่ยวก็ไปเหี่ยว
ไปเยี่ยว
ไปเหี่ยวก็
ถ่ายเองเงียวเอง
บ่ อืมอืมอืม
พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไป
คืออยู่นี่แล้วกินนมบดสองสามเต้าชงบ่ทันก็ให้แต่เพิดก็บ่ซ้ำสิเปลี่ยน
กำลังแล้วซ้ำนั่นน่ะ
มันรุดบ่
อุ้ยดูบดุ
เออมึงในเขียวเจ้าดำน่ะโอ้
อ่าผ้าเป็นสนะ
อืม
อืม
เขียวดำนะเขียวเมงพี่น้องอืม
ถ่ายไปแล้วมันจะเด่นยักษ์จังอยู่นะจ๊ะ
บ่ทันทายเลยเนาะจักปีจังน้อยทายเขียว
เจ็ดปีแปดปีไปแล้ว
อืม <coughs> ปลากระป๋องเอาอะไรก็มาขนมแม่นั่นก็ได้จักแสนหนึ่งจักแสนแสนปลายก็ได้สิบปลายทงกันรวมกันอ่า <coughs>
ได้
เสื้อนี่ได้เสื้อมาจะใช้ลูกละ
บอกอาไหม
หื
ซื้อมาตะบุญธาตุสะด
มาจะทัดโพนบ่หรือทัดพนม้
ธาตุพนมพอแล ว
อื
หาเงินว่าแม่ใบบ่ซื้อให้เฮานี่แหละซื้อ
ม อืมเม็ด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  <laughs> เอ่อเจ็บลิ้นบ่ลูกละเจ็บ
ว่าเอาดีนะก็ดู
ปากเปื่อยบ่
ว่าเอาดีนะ
ปากเปื่อยบ่
โดยค่ะ
อืม
เจ็บเลือดแล้วปากคน
<coughs> ไปสีเขียวเรื่อยๆ
อีชักแขวกับบ่มี
เอาบ้วนปากบ้วนหยังแล้วแปรง
สีแขวบ่ได้
แปรงฟัน
แบ่งพันบ่ได้มันในพันกับบ่มีเหมือนให้กับควาย
<laughs>
ให้กับควายบ่มีแขว
เออ เออที่เบิ่งในกระเป๋างามซ้ำใหม่อยู่ อืม
เดี๋ยวให้ได้มึงดูตัวได้
ตัวนี้ว่าอยู่ได้วานนี่งาม
อ๋อ
อืม อืม งามงาม
บัดบัด บัดเบิ่งแจ้งเบิ่งอันนั้นใกล้บัดตัวนั้นแจ้งบัดเบิ่งอันนี้บัดตัวดอกใหญ่นี่มันลายมันงาม
อืม จักได้ไดหางามคนละแบบซะ
งามมาคนละ
งามคนละแบบมันมีกระเป๋าน้อยพร้อมเนาะ
คนละลาย
คักแต่ดิใช้หยังตัวนี้
อ๋อ
ใช้เม็ดยา พกยาไปกิน
เออ ยาแก้ปวดเนาะยาแก้ปวดยาแก้เมารถเมาเรือ
แต่น้อยๆเนาะได้เบิดนะ
อ่า คักแล้ว <coughs> อ่า
เล่แสนเก้าสิบพันเออสามแสนเก้าสิบพัน
สามแสนเก้าสิบ
เลย
รวมเบิดแล้วบ่
รวมแล้ว
รวมเป็นสามแสนเก้าสิบเนาะ
เลย
โอเค <coughs>
เออยังนอนอยู่นอนนะ
บ่ายสอง
อืม ทันได้นอนเว้นติ <coughs> อืม โอเคสามแสนเท่าไหร่ก็พี่นะ
แสนเก้าสิบพัน
สามแสนเก้าสิบพันอ่ะแล้วก็ อืม
น่าเด้แม่เอ้ยน่าเด้
สามแสนเก้าสิบพัน
เด้แม่
ไปฝาก อืม ปานางก่อนพี่น้อง แม่เพิ่นให้ซื้อนะอยู่นะกินไปซื้อปลากระป๋อง ไปให้ป้านางก่อน ฮึบ อืม ปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋องอันนี้โดนล็อกแล้วนี่ เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ เงินเหรียญ มาม่า ไข่ ปลากระป๋อง ขนมตัวนี้ <coughs> โอเคบ่ยาวนั่งหลังบ่ บ่ยาวนะ โอเคไป
แล้วก็คือ
ฮะ กับครีม บ่ยาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากครีมอันนี้เนาะ อืม เพิ่นฝากให้ถือให้ จักว่าสิเอาไปเฮ็ดแนวใดอันนี้ไว้ไว้ก่อน บ่ได้คือได้ยินว่าสิฝากไปเมืองนอกพู้นใด เออคือได้ยินว่าสิฝากไป อ่า
เงินเราใส่
บ่ได้ บ่ได้ใช้เองเพิ่น
อยู่ชื่อมือให้เมียนะ
บ่บ่ กับบ่ลีพี่น้องเอ้ยสิ อันเอาเงินช่วย ค่าหืดค่ายาแม่กัน เป็นจั่งใดสิได้สร้างสิเบิดอีกแล้วบ่ อืมพี่ มีหยังใช่อันนี้ป้าโธ่
น้ำเชื่อม ทองคำ
บอกใคร ลงเดือน
ถ่านนางเงินเอาถ่านคือว่านางเงิน เอาเพิ่นต้องขึ้นน้ำหน้าด้วยถ่านบ่
มาสิแม่นมะหมูนะเพิ่น
เอ่อถ่านนางเงิน ถ่านมันยังมีนางอยู่
แม่นแต่เก่าผู้ชายทาน แต่แต่ว่าสาเหตุเพิ่นเฮ็ดแต่เก่าก็มีถ่านเบิดเลยนะ
เอา เอาถ่านเด
ขึ้นชื่อ้ขึ้นชื่อด้วยถ่านนะ
แม่น
แบบมันอันเพิ่นใส่แบบที่มีเฮ็ดทานนะวะ
ถ่าน
แม่นบ่
ถ่านนางเงิน พร้อมด้วยครอบครัว ถ่านเตียงทอง Channel พร้อมด้วยครอบครัว ก็มีสามอัน
ใครแบบนี้
ถ่านนางทองพร้อมด้วยคู่หักบะ
เออ
เอ อ
เออบัดนี้
แสดงว่าเพิ่นฮู้ได้นี่เนาะ นางทองนี่เจ๊ทองเฮานี่เหรอวะ
เออ
อืม ถ่านนางทองพร้อมด้วยคู่หัก คู่ คู่หักเราอยู่ไสบาด
<laughs>
เนาะ เออ น้องปลาจอย
สภาเด้
ฮะ
สภาเด้
บ่แม่นกูฮักแท้เด้กูไปนำ
ผู้หญิง ผู้หญิงได้สภาได้ไปนำกันน่ะได้
อ๋อ อ่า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  คือตามบ่ทันเลย ก็เดี๋ยวว่าบ่เงินนะ ว่าหยังก็เออ บ่าวหยังบ่เงินแล้วบ่
บ่เงิน
เออบ่เงินบ่เงินบ่โจบ่เงินแล้วย่างนำบ้านน่ะ
เออมีผู้ชายอีกบ่
อ้าวก็มีแหละสองคนผู้ใด
น้องชายเราก็มี
อ่า
เออ
เนาะลืมไปพี่น้องบัตรเชิญของ สาวลำพรหรือว่าสาวสมบูรณ์ สาวบูรณ์และที่เรียกที่ว่าเอิ้นกันแต่เก่า แต่บ่ฮู้ว่าคือเลาชื่อจริงเลาบ่สาวลำพร สาวลำพรพิมพ์
อืม
สาวลำพรพิมมาสอน ลำพรพิมมาสอน
ซื้อลำพองน่ะเพิ่นซื้อไหม
ยายเพิ่นตั้งชื่อไหม
เออ
เนาะสาวลำพรที่ไปกับบ่าวพามี
อืมซื้อคลิปซื้อคลิปเพิ่นดอกอะนะ
เรื่อยๆอยู่พี่น้องน่ะน่าสิเอ่อสิเห็นกันอยู่พี่น้อง
ชื่อสมบูรณ์นั่นคือชื่อจริงแหละพ่อแม่เฮ็ดชื่อให้
สาวลำพรสาวลำพรเป็นพี่น้องกันบ่กับแถว
พี่น้องกันแล้ว
พี่น้องกันบ่
กับเฮากับพี่น้องลูก
อืม อันนั้นแหละจังว่า
เออ ใช่เคยร่วมกันอยู่
เป็น อื
อืม พ่อเฒ่าจันคำ
ม
เพิ่นนี่แนะนำน้องบ่หรือว่าแนะนำ
เอ้ย
เอ้ยเด้เนาะเออแม่นอยู่แม่นอยู่
เออ ป้าน้อยกับลูกพ่อเฒ่าจันคำ จันคำกับลูกแม่เฒ่ากองเอ้ยเอ้ยน้องกัน
อืมพี่จะเงินขึ้นมานั่งพี่ก็ได้ยังไงมันเดี๋ยวมันต่ำโพดบ่ <laughs> ให้ เออ
อ้วนบ่
เฮาน่ะห้องเราห้องเราป้า
บ่แม่นบ่แม่น
บัดเขาผู้เป็นนิดหน่อยบัดเฮาเขามาห้องเฮาป้าลุงอีก
อื
เป็นน้าเพื่อแต่ว่าเพิ่นเกิดรังชื่อเนาะ
ม
เออเกิดหลังนี่ว่าชื่อห้องป้าน้อยป้าลุงจันทราตรีนี่เพิ่นเป็นยศอ้ายนี่
ห้องในนามเด
อื้มห้อง
ว่ายกเป็นเป็นยังเป็นน้องอ่ะแม่ผู้น้อยบ่
แม่น แม่นแหละเอาบ่าวจัน
น้องอันไหนบ่
อืมเป็นน้องลุงจันเด้
อีกห้องบ่าวอีกห้องดุ้งที่กลัวทางนั้นก็น้อยกว่า
คือบ่
ลุงหั้นแหล้วเฮามีห้องลุงจ้ะ
แต่ห้อง
ลุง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 
มีแต่ห้องลุงจันทราเด้อกู
ลุง
พาลูกพาหลานเอิ้นนี่แล้ว
เพราะว่าบ่เตียงว่าลี่กับบางคนก็ห้อง
อืม
บัดตอน ไม่อ้วน อ่าว่าอยู่ไม่อ้วน
ฮะ
บัดตอนเถอะ
คือบ่ปากบ่ติงแท้ซะ ติงอยู่แล้วก็ติแต่เราบ่ปากติ
เดินปิงจากรถ
เออพอดีแล้วมานี่เราเห็นแล้วบ่นี่น่ะ
ยัง
เจ้เอ้ย
มาเนี่ยนั่นเบาดี้มีของที่ให้นี่
เจ้
เรื่องผู้หาเจ้านี่
ใส่ใส่พันหนึ่งขึ้นเด้อห้าแสนหกแสนขึ้น
ไงล่ะเออไม่อ้วน หาแสนนึงยังมาดูได้ คัดเอาแล้วนะเนาะ
มาไว้สิไปได้อนี่ มาเว้านำนี่ แฮงเผานี่
เตรียมธงไปใส่ได้มียังวะ
เพราะว่ามีแต่เจ้าแล้วสิมาให้ข้อย
เตรียมธงมาลายเริ่มธงนะ
อืม
โอ้ยังนะ จากแล้ว
ทอง
เบก้าดูคุณนะ
ทอง
คุณนะ
ทองยังวะ
ทองทอง
ทองไหน
ทองมาเอาทองบาทนี่เอ้า พักทองแน่ดีนี่
เออ เออ
ทางนั้นก็เบก้า สบายดี โอ้ย โอ้กระเป๋าไม่ใช่ดิ
จักมาสิใส่
งามเลยข้าวผัดบ่น่ะ
แมน
เออไปจะแซ่บไปเลย
โอ้ขายเลย
นอนแล้วนอนแล้ว
มาขายบ่ สองร้อย บ่ได้ขายว่าขาย
<laughs>
บ่จับแล้ว
อ่านี่
พาลูกสาว
กับเอามาให้น้องบิวบ่
ตอนเราให้จับกลับไปเลยเนาะ
อันน่ะเดี๋ยวสิอ่านฟังก่อน อันนี้นี่นี่ของของ
ให้เราเบิ่งด้วยให้เราจับเราหาจับเป็นด้วยเป็นได้บ่ ให้ให้เราจับมองดูว่าของใครอ่ะ
บ่สิอ่านให้เราฟังก่อน เอ่อ มีอยู่สามอันท่านเงิน ท่านเงินบ้านนา พร้อมครอบครัว กับท่านเตียงทอง Channel พร้อมครอบครัว ลงท้าย สุดแล้วก็ของเจ้าเพิ่นว่าท่านนางทองพร้อมด้วยคู่ฮัก
สบายดีแล้วว่ากล่องนะ
ไผบัดนี้ติ
สบายดีแล้ว
เออพร้อมด้วยคู่ฮัก
ให้กูฮักเจ้าบาทนี่ มีแล้วเนาะ
เพิ่นคือฮู้ ท่านนางทองพร้อมด้วยคู่ฮัก เออ
บัดเที่ยวได้หรือว่าผู้หากับสภาว่ะ
จะสิพาไปนำอยู่บ่
ทาแล้วบ่
พาไปอยู่โอเค เห็นแล้วบ่มีไผเห็นแล้วบ่อยู่ไสอยู่บ้านใดเมืองใดเดี๋ยวนี้
กูฮักนะ
โดย
บ่ให้เห็นได้
<laughs>
ต้องต้องปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อน
แม่น
อ่า
ถึงเวลาจัง จังฮู้
โดยโดย
<laughs> ที่ลึกลับบ่ <laughs>
เว้าเป็นแต่อันนั้นแท้
ของไผดีนะของสารลำพรบ่
อ่า เออข้อยเห็นอยู่นี่แล้วข้อยก็มาจับเว้าซื่อเอามาให้ซื่อ เพิ่นเอามาฝากให้บ่เตียง อายุหันน้องบิวลี่นี่ฝากให้เจ้า
ได้เว่ากับอาเงินอยู่ว่านี่ก็ยังมีคนไหนสดขายอันเสื้อผ้าอยู่มีงานเหรอขับมาบ่ทันค่ำคักเนาะ
เพิ่นว่าวิงานดองวิงานแต่งเพิ่นว่า
อืม
ชีวิตแนวใด
บ่พอได้ซื้อเสื้อผ้าแล้วอะ
แล้วแต่งอยู่เฮือนอยู่บ่
แม่น
อยู่เพื่อนแล้วนี่เหรอวะ
อ๋อเฮือนเฮือนเราเฮือนเรา
ของสาวสาวลำพรสาวลำพร
โอ้ยคันบ่เบิดเดือนสี่บ่ผิดดอกงานแต่งน่ะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
เดือนสี่ยังเดือนหกนี่แล้วบัดนี้
อือเดือนสี่เดือนหก
เดือนหกอีกเนาะ
สำหรับงานแต่งหาเงินเดือนหกนี่
ฮะ
เราไปก่อนจ้ะ เอา
เฮ็ดได้บัดนี้
เมียเป็นไข่บ่เนี่ย
อย่าห่างนะอย่าห่างนะ
บ่หรอกบ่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 อยากให้บ่บ่บ่ บ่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 ให้ลูกบ่ให้บ่ให้
มันอายแล้วมันยังหาแล้ว
เป็นบ่สบายบ่หรือว่าแนวใดน่ะ
บ่ ไอชื่อนะ
อัน ไอแล้วก็เจ็บปาก
อ๋อ
อื
คันบ่หาก็บ่ไหว
ม
อ๋อ
ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
คือบอลเอากระโทมาไว้
เบิดได้ลูกเอ้ยเบิดได้
ไปชู้ชู้ อันนี้เช็ดปากก่อนนะ
เบิดได้ลูกเอ้ย
อ
กินข้าวยากินนี่
ืม
โอ้ยโอ้ย
เออไป
พอพอแล้วพอแล้ว
เอามาอีกเอ้ยห่าน่
แน
ถึกผ่าเบิดเลย
ดูยัง
เอ้ยซักผ้า
เอาเสีย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลานอยากฮาก
ให้มันบดบดแล้วก็ให้มัน
บ่แม่นอยากฮากหรอกฮากแล้ว
มันอยากดิ
อืมบ่ได้แม่นอยากจักดิ
โอ้ใส่เสือลายดอกงามขนาด
อื
คือคุณนายใช่ไหมอยู่ว่าเพิ่น
ม หลานสิไปเล่นสงกรานต์
น่ะ
ไปซื้อให้แม่บ่บ่ได้ซื้อดิ
บ่เคยเป็นอยู่
อืมเคยเป็นอยู่
มันมันแม่นเคยเป็นอยู่มื้อนั้น
เป็นแบบนี้ตลอด
ลำไส้เด้
อืม
ลำไส้กระเพาะลำไส้
เคยเป็นกับไปหาตะมาห้อมมันแหละแต่ละเทื่อ
อืม
ไปหาหมอบ่ลูก
เอามาแล้วก็อันนั้นใช่
สิบ่สบายนะนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปหาหมอเด้อ
เบิ่งมันติดเชื้อตัวนี้
ลงมาลุมพี่หมอ
แก้ก่อนแก้ก่อนปะแก้ก่อน
มาแม่แก้ให้มา
แก้แก้เอาแก้
บ่แก้ก่อนแก้ก่อน
แก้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 
แก้บ่มันเหม็นข้าวได้ลูก
แก้
แก้ก่อนลูกใช้ใช้ตัวไม้
มาแม่แก้ให้มา
ใช้ตัวไม้เอาใช้ตัวไม้เอา
ว่ามันเกาะสอยจัง
อืมใช้ตัวไม้เอาลูกละ ใช้ตัวไม้เอาเด้อ อ่า
ไม่แล้วเนาะ
ปืนท้อง
เก่ามันบ่ได้นอนยากเทื่ออีนี่บ่คืนนี้น่ะบ่ได้นอน มาอี
บ่สบายนะสิบ่สบายนะ
เปื้อนบ่เปื้อนบ่ข้างในน่ะ
ถือกระผานะ
บ่
มันถือผา
นอนกันบ่อ่ะนอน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 
ไปผ่าผ่าพื้นอะไรพื้นนี่
นอนตัวใด
ผ่าเด้อนี่ตัวใหม่
บ่กิน
ตัวนี้บ่นอนตัวสูงนี่เอาซะได้บ่
นอนไป
เออนอนค่อยล่ะ
มาพื้นใหม่บ่
จะปืนท้องบ่ลูก ฮะ
กวนท้องบ่
เอ
อ้างามเนาะเดี๋ยวนี้
อ่ามีทองแล้วมันมีราศีขึ้น
แม่น เป็นเรื่องไอ้ห้อยไอ้เหี้ยวจังได้บอกมา
อืม
บ่
ถึกอ่ะเด้อเอ้ย
บ่เนี่ยมันปืนทอง
เอ้ยกอด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่เฮ็ดข้าวผัดกุ้งมาให้ได้ ผัดกุ้งมาอีละได้
กินอยู่เพราะหันก็กินข้าวหลายเติบแล้วก็กับมันจกแม่ป้อนจกแล้วก็กินไป
อยากกินข้าวกับหยัง
มาแม่ไปสร้างมาโรงงานมันเปื้อนนะมา
ห่างเลย
ตัวนี้บ่เออ
อืม
นี่ก็เปื้อน
ตัวนี้แล้วถึงหัก
ไปอ้าย
เฮ้ยมินน้องเนาะ
เอาไปชักก่อนแล้วจังมามาห่มใหม่โอเค
ไปปั่นคนเดียวแล้วเนาะตุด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 เนาะ
ไปปั้นปั้นใช้เครื่องมันจังแห้งไว
โอเคโอเคไปเด้อ
อืม
โอ้ยไม่ดอก
ล้างห้างออกก่อนโบใส่กันก็ติดกันเลยละ
เอาไปนะไปนะ เออเออ
เอาผ้างามไปนำอืม
เอาผางามไปน้ำผางามก็ถึกเด้
ทางงานก็ถือหักเลยลูก
แล้วก็ไปแล้วก็จังอันนั้น
โอ้สตอรี่ไผเด้นี่
อืมบ่เป็นหยัง
โอ้ช่างมันอีช่างอีช่างรับช่างกัน
มันปืนท้อง สิบ่สบายแล้วเบิ่งนี่ อื
เริ่มอาการจะแรงว่านี่
ม
ฉันไม่ตู้ก็หายไปนะแม่แล้ววานน่ะ
ส่วนมาก บ่ได้ไปบ่วานเนี่ย
บ่ได้หายไปได้นี่
เออ
กินนมบ่
ยังลูกข้าวผัด
เอาผ้านี่
โอ้
เออเอาถั่วไป
ย
เออไปเอาจารย์มา
เอาเงินไปเอาถั่วไปเอาถั่วมาให้กันเด้อ
เอาจารย์จารย์จารย์มา
ถั่วมาให้กันเด้อ
ยังอยากยังอยาก
เฮ็ดหยังกับแม่
ไปบดปากก่อนไปค่ะบดปากก่อนไป
บวชก่อนบ่ลูก
เอาน้ำมาชุบปากเลยเนาะ
บดปากเนี่ย
ไปบวชวะไปไปบวช
โอเค
บวชอยู่นอกพี่ลูก บวชแล้วกระทมถิ่มเลยได้ บวชอยู่พี่บ่ซะ
บ่มีบอลทมนะพี่นะ
กินเลยเด้ได้เลยเด้กินเลยกินเลยกินจนกินลงเลย
กินบ่
เพิ่นกินไป
เอ๊ะเจ๊ เป็นได้เวียนหัวบ่เวียนหัวบ่
วินหัวบ่ ฮะ
เวียนบ่
เอาดีพาไปหาหมอไปจ้ะ
บ่ไป
รถมีตู้ก็บ่ได้อยู่ซ้ำ
ไปบ่ ไปบ่ เพราะว่าจะดีแล้วตอนเอาอยู่นี่
บ่ไป
ไปฉีดตูดบ่
นี
ไปบ่ให้เอาดีพาไปบ่พอมาเอาท่านได้ไปเวียกนี่
่ ออกไป
บ่ไปบ่เออบ่ไปก็บ่ไปไปก็บ่ไป ไปก็อย่ากินข้าวพี่น่ะ ข้าวผัดนี่น่ะแม่ตู้จะเอามาให้เลย อืม <coughs> หัวเฉย
งามเนาะเดี๋ยวเนาะ
อ๋อเคยเคยเป็นอยู่มาลีก็เป็นอยู่มื้อก่อนน่ะก็
ส่งกะ
มันมันจัก
ลายดอกลายแดกเนาะ
จักเฮากินหยังแหละมัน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 ปืนท้องมันฮะ ฮะ
โอ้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  อ่อนแน่
อืม
เออ
งามขึ้นได้เดี๋ยวนี้
เอองามเลยเดี๋ยวนี้นะ
อืม
นะลูก
เงินใช้พวกน้อยเราอยู่แล้วมัน
งามเลย
กองกระจกน้องถิ่มเลยบ่
ได้ลูก
เอาถิ่มเลยนั่นจะมัน โอ้ย
สีเบิดกองนั่นนะ
นี่จะเป็นซี่แต่
บวงยางบ่หรือบวงเด็ก
เอา
กองยางนะกองอะไร บวง
ยำ
เอาไหมเฮ้ยเนี่ยใช่
ไปทิมไปทิมทั้งกองเลย
บ่วงเบิดกันเลย
ชื่อได้หาก่อนในกระทิมเดี๋ยวหาเอาไม้เนี่ย
<coughs> อืม อือหืออื้อหือ โอเคบ่ไปบ่หาหมอฉันเอาไปเลยเด้อ หาหมอบ่จ้ะ
ไปบ่
รถตัวบ่ได้มีได
ข้างจะเป็นนะ
รถไปบ่เลย ไปบ่
ออกไป
บ่ไป
บ่ได้เจ็บหัวบ่ลูก
กินยาได้ถ้าเจ็บหัวเด้อ
ให้แม่ให้แม่อ้วนพาชิ่งแล้วบ่เอารีไปบ่มีพาไปใด
ตักน้อยเดียว
พาชิง
แม่อ้วน
เฮงอ้วกตื้มเกี้ยเหือฮอดซิโน คอนกลุ่มกู
ว่ากะว่ากะไรตรวจรถแล้วเนาะนาง
อืม
บ่ได้ยากเลยเนาะ
กินลงอยู่บ่ห่างออกกินนี่ เออบ่ไปแล้วก็บ่ไป
เออบ่ไปก็บ่ไปกินข้าวพี่ลูก
บ่ไปแล้วก็บ่ไปนะกิน
บ่ไปก็ยายมากินข้าวมา
กินบ่ค่ะ
กินข้าวมา
ข้าวผัดไม่อ้วน
ป้อนบ่
บ่กินเอากินเด้อเถอะเด้อ กินเด้อ
มาพี่อาเงินสิกินมะเอาไว้
บ่ไป
ยาเพิ่นยังบ่ทันอยาก
เดี๋ยวจังกินเหรอ
โอ้ยห่างออกกินนี่เนาะ
เพิ่นอยาก
เป็นได้เวียนหัวบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เป็นได้ใดมันเป็นได้ใด
มันเป็นเวียนหัวบ่ มียากันซี่ว่าจะชง
คือบอกให้แม่เอาไปเอาถ้วยจ้ะ
เพิ่นอยากเบิ่งซื่อ คือว่าพิษเพิ่นได้ใดบุ เฮ้ยเอาเอาไปเด้อซะเด้อ ไปป้าก่อน
อืม
พี่น้องไอ้บัดนี้จะเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
เออ
เรียบร้อยด้วยดี
จะเวียน
ขี้ก็
นะ
หัวบ่
เย็นอยู่ขี้กะ
เวียนหัวบ่ลูกื
อ ม
ที่ได้
อยาก
อืมอืม
บ้านนี่กะ
คือแบบว่า เวียนหัวลงท้องบ่จักเนาะแบบว่ามีแต่อยากหาคือผู้ใหญ่เฮาอันใด
อืม ว่านี่ก็อายบ่ได้อู้อ้วแม่มันเอาถุงยางป้ามานี่เลย
กับกระเพาะนี่เนาะในลำไส้นี่นะ
กระเพาะ
มีส่วน
เก่งมันกะเพาะ
แม่น
มีส่วนเพราะว่ามันตีขึ้นเด้
เพราะอันนั้นแล้วมันก็ควรท้อง
มันตีขึ้นเลยฮะ
ไปกวดยามใด
มีแต่โรคกระเพาะเนาะ
พอเด้อๆเด้อ
บ่กินนะเผ็ด อืม
มันก็บ่ได้กินแล้ว
อืม ไปเอาอันนี้บริ ซอยค่ายาแม่พี่น้องค่าหืดค่ายา
ขอบใจ
อ่าโดย
ขอบมกขอบใจหลายๆช่วยแต่
เออ
เออบ่ไปก็บ่ไปบ่
ยาแม่แต่ละปีแต่ละมื้อ
เอาเฮ็ดเฮ็ดได้ได้ซะ
ได้เป็นหยังดอกลูก
กินยาตลอดแม่ก็ได้
ก็บ่ได้ไปดอกบ่ได้ไปเว้าผู้ซอยยามีตู้ผู้
ซอยค่าหืดค่ายา
อืม
<laughs> ซื้อยา
ซอยยามีตู้ผู้
ซื้อหืดซื้อยานี่แหละอ่า
หมอกระซักก้นมีตู้แม่นสิฮัก
ไปให้อันนั้น
อะจู
อ่ากับมัน อันนี้ฝากไปให้ อานานาสาวเนี่ย สาวออกหน้าอยู่บ่
เออเปล่า
ออกอยู่เช้า
เออ
ออกอยู่เออโอเคเอาไปให้สถานเนี่ย
อ้าวไง
ไปเราไปตลาดตะลี
มาเห็น
เออ
โอ้
นี่น้องเลย
ยหลานได้
โอเคเอาไปป้าเด้อเด้อวันนี้เด้อ ไปป้ากันเด้อ
โดยลูกอะ โดยก่อนลูก
โดยโดยอันนี้นะลูกโดยอันนี้นะ
โดย
ไปกัน
ขอบใจเด้อสรุป
ไอ
เสียงเปลี่ยนแล้วเด้อ
เออเปลี่ยนได้ไอวะ
เออพี่น้อง
โอ้ยหล่าไม่
ยาแม่แม่กินยาตัวใดอยู่ใช่เดี๋ยวนี้
ช่วงให้ควงให้ห่างให้มีเอายาเงินมาช่วยลูกแม่ก็กินแต่ยา
โดย โดยพี่น้องเอ้ย
ไปโฮมแต่ยา
ซื้อยา <laughs> กินยาเฮ็ดได้ได้ซะ
เด้ยากินนะ
อ่าช่วยกันนั่นแหละเพราะว่าบ่ส่วนหลายก็มีแต่บ่เตียงเพิ่นสร้างมาเบิดโอ้ยหลายได้เบิดหลายหมื่นพี่น้องแต่ละเดือนก็ได้
โอ้
คือเราเว้าหั้นแหละ
ให้ตัวได้ให้แม่
เทื่อละหมื่นสองหมื่น
สองสามหมื่นเนาะ
หลายทางสร้างอีกบัดนี้ก็
เอาเอายาเอายารุ่นนี้เนี่ยสองหมื่นมันเอามารุ่นนี้
อื
มันสิมันสี่อย่างเด้นี่นี่นี่
ม
ยามาจากไทยตัวนี้
อะโจ้
ตัวยาตัวนี้มาแต่เวียงตัวนี้
หาคน <laughs> มีหลายยาใช่ดอก
ฮะ
จนจนจนคิวยาพู้นแหละนี่เนาะว่าแล้วก็ได้
ยังอีกโอ้
จนมินพู้นแหละขออนุญาต
อันนี้ก็เพิ่นเอาให้ป้า
เป็นกระปุกกระปุก
มาแต่เวียงตัวนี้
อื
สีคน
ม
อืม
ยังสีเขียวดิ
อ่านมึง
ตัวนี้บ่ให้แม่
อืม
แม่ว่าตัวนี้
อืม ยาหรอกมันหลายพี่น้องกับเดเดี๋ยวเดไปถึกยาเพิ่นแหละ พิษลิขสิทธิ์เพิ่นนี่ก็มีเดะ
มาเด้อ
เห็นบอก
แม่
<laughs> ยันว่า
เดไปหลาย เคยเป็นอยู่
หากบ่ได้เอาออกก็เบิดยัง
คือเอาให้แม่แท้วะ
หลายเว้าง่ายๆสิโลด
มาแม่ใส่กุญแจ
อืม
ถ้าแม่กินยานี่หลายหลาย
แม่ได้
สารพัดยา
แม่แม่แม่ใส่
อ่าส่วนหลายก็มีแต่บ่เตียงเพิ่นดอกเพิ่นสั่งมาให้อันนี้
ใส่
สั่งอันตัวนั้นตัวนี้ทั้งเวียงทั้ง ลาวทั้งไทยนี่
อืม
อึกกระทึก
ได้ยินทางไหนว่าดีแต่ยังให้แม่กินนะโชคมา
เออแม่ใส่ แม่ลูกเอามาฝาก
กิน
อืมพวงกุญแจบ่
อืม เอาน้ำคอให้ไปหยัง
เอาให้แม่อ้วนอันนี้นะ
คอให้เอาว่าน้ำคอเนาะ
อันนี้มันเป็นกุญแจให้แม่อ้วน
ตัวน้ำคอให้ได้สรุป
บ่ของวิวเหรอ
บ่ให้ตัวนั้นติ เออ
โดยอันนี้บ่ของฝากจากไทยนะลูก
เออ
โดย
อันนั้นได้เชบิวไม่อ้วนฝากอันเอาห่อแดงๆหั่นนะ อ๋อห่อแดงๆนะบิวให้ไม่อ้วนนะบิวมันถุงยางชอบมึงดู
เออของแม่อ้วนให้แม่อ้วนแม่น่ะ
อันห่อแดงๆหั่นนะ
ไอ้แม่อ้วนช่างนะนะนางชายเอ็นนะ
ห่อแดงๆอืมไปโอเคพี่
ห่อแดงๆหั่นนะให้ไม่อ้วน
บ่แม่นบ่แม่นลูก
น้องไอ้สำหรับคลิปนี้ไปก่อนบัดนี้บ่รีมาแวะ
ตัวห้องห้องแดงน้อยๆนั่น
ซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ นี่แหละถ่ายคลิปอยู่ร้านน้องบิวนี่แหละให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเอาเงินเอาทองให้
บ่แม่น
ซอยค่าหืดค่ายาแม่แล้วก็ไปก่อนบัดนี้พาวก่อนมันสายเลยพาไปก่อนเนาะ เออไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้
สบายด
อบ๊ายบาย
สีบายดี
บ๊ายบายลูกละ
บายดีบ๊ายบาย
เออเจอกัน
โอ้ขี้ข้านใช่
<laughs>